สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Girls' Frontline Fire Control กันนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เปิดแบบ Early Access ใน store ไทยนะคะ คือเพื่อนๆน่ะสามารถเข้ามาเล่นใน store นี้ได้ก่อนใครนะคะ ก่อนใครสำหรับบางประเทศนะ คือเปิดให้เล่นกันก่อนสำหรับ store ไทยนะคะ รวมถึงตัวเกมเนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะคะ เล่นง่ายๆ สบายๆ กับเกมยิงๆเกมนี้นะคะ เพื่อนๆ เป็นเกมแบบ ยิงมุมมองบุคคลที่3ภาพสวยน่ารักตัวละครแบบ มากๆเลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมนี้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็คือ quest นะคะ เพื่อนๆมี quest ให้เราทำนะทั้งหมด 7 วันเลย ก็จะเป็น quest สำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่นะคะ ได้ของรางวัลต่างๆนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูในร้านค้ากันก่อนมีอะไรกันบ้าง ร้านค้ามีบอกรางวัลนำโชคนะคะ ร้านค้า skin แพ็คขายดี แล้วก็ร้านค้าทรัพยากรต่างๆ จะมีพวก item ตัวละครต่างๆนะคะ
Stayed up too late last night,
ให้เรา เข้ามาเลือกซื้อกันได้
trying to get back.
อ่ะอยากไปลุยกันแล้ว เมื่อกี้เล่น tutorial มานิดนึง เพราะว่าจะได้มาตั้งค่าภาพนะคะ ใครเข้ามาแล้วภาพไม่ชัดกริบไม่ต้องแปลกใจนะ ต้องมาตั้งค่ากันอีกนิดนึงนะคะ และนี่ก็คือรายละเอียดตัวละครที่เรามีในตอนนี้นะคะ เราสามารถเข้ามาดูได้ว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมีความสามารถอะไรนะ แต่ละตัวเนี่ยก็จะใช้อาวุธที่แตกต่างกันนะคะ ระยะการโจมตีเนี่ยแตกต่างกันไป เอาล่ะ เริ่มจากการเลือกโหมดกันก่อนเลยนะคะ มีโหมดการแข่งขันเป็นทีมนะคะ ฝึกซ้อมการต่อสู้นะคะ แย่งชิงฐานแล้วก็ ดันผู้คุ้มกัน ไปเล่นโหมดไหนกันดี โหมดแข่งขันทีมใช่ป่ะ แล้วก็มีหมวดแผนที่ย่อยๆนะคะ ให้เราเลือกเล่นกันอีก ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านนอร์ดิก โอเค ไป มีแพ็คต่างๆให้เราเติมกันด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อเลือกโหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กดที่ game Start เพื่อไปลุยกันเลย อันนี้ก็คือตัวละครที่เราเลือก น่ารักไหมล่ะเพื่อนๆ โอ้ เกมนี้เพื่อนๆมีให้เล่นทั้งในมือถือแล้วก็ PC เลยนะคะ เกมยิงมุมมองบุคคลที่3นะ ภาพน่ารักน่ารัก เดี๋ยวต้องรอเวลาในการจับคู่นะคะ มาแล้ว โอ้ นี่ดูเหล่าตัวละครน่ารักไหมล่ะ โอ้ ใครมาบ้างเนี่ย มีเยอะแยะเลยอะ <laughs> ใครที่เจอเราก็อย่าตีเราแรงนะ <laughs> โอ้ย ดูเพื่อนร่วมทีม โอ้โห เขาพร้อมบวกกันมากอะ ของเรามี skill อะไร skill เป็นแบบ barrier ช่วยเพิ่มพลังป้องกันใช่ป่ะ เอ้ย อันนี้เป็น skill เดี่ยวหรือ skill หมู่ คือเพิ่มได้ทั้งทีมเลยป่ะ ทำไมเขายืนกันนิ่งจัง หรือว่าเป็นบอทเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเข้ามาเล่นแรกๆเขาแบบ ทุกคนดูนิ่งมากนะคะ แผนที่ นู่น เฮ้ยเอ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 ้ย เฮ้ยยิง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 มันต้องยิงอุปืนแบบปุ๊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 บน่ารักกระปุ๊บกระปิ๊บปุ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 ๊บถ้ายิงหัวจะได้ damage แรงขึ้นปะ คือยิงไปก่อนแล้ว <laughs> ยิงไปก่อนแล้วโดยที่ นี่เป็นโล่ให้กับเพื่อนอู้เท่แต่ระหว่างที่เราเป็นโล่เนี่ยเราไม่สามารถยิงได้เพื่อนๆ <laughs> เฮ้ยแต่ก็เจ๋งนะ คือแบบว่าช่วยทีมจริงๆวิด้านข้างๆ โอ้ยิงใครได้ไหมนี่ ฉันละเสียใจโอ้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  โอ้เขายืนยิงแบบนิ่งๆอ่ะ มีล็อกเป้าได้ด้วยเหรอ ฉันหลบทำไมเนี่ยยิง นี่แน่นี่แน่นี่แน่อู้1 คิว อู้คิวเขาได้ด้วยพี่ยืนทำไมตรงนี้พี่ยืนหลบทำไมแบบนี้ แอบสอด <laughs> มาลัดของเพื่อนซะอย่างนั้น โอ้ย skill โล่เรายังใช้ไม่ได้ ทุกคนคะ <laughs> มองตามทันกันไหม ฉันรู้สึกว่าฉันหมุนจอหันไปหันมา กระโดดดึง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  เป็นโล่ให้กับเพื่อนเดี๋ยวก่อน ไม่มีเป๋ายาหมด ฉันเสียใจเธอยิงฉันไม่ได้หรอก
Low.
<laughs> กระโดดไปชนศัตรูระหว่างที่กด skill โล่โอ้ เยี่ยมไปเลย
I'm getting serious now.
ระหว่างที่เขายิงข้างๆนะคะเราก็แอบมาหรอย คือจริงๆเราไม่ควรเข้าไปบวกไงเพราะว่าเล่นตัวนี้มันเหมือนไม่ใช่ตัวบวกอะ <laughs> คนที่คงต้องแบบว่ายิงห่างๆอย่างห่วงๆครับผมอะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหม เออ สายบวกเหมาะกับข้าพเจ้ายิ่งนัก เดี๋ยวกระสุนหมด ข้างๆมาหรือเปล่า assist assist เราเป็นหน่วย assist นั่นแหละบวกเข้าไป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  ไปช่วยเพื่อน เพื่อนจ๋า ฉันต้องช่วยนายให้ได้เอ้า เอ้าตายก่อน <laughs> กำลังจะกดโอ้ เขาก็มาข้างหลังเหมือนกัน
I'm
ตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย โอ้เพื่อนร่วงกันหมดแล้ว ตอนนี้เรายิงไม่ได้ ตอนนี้เรายิงไม่ได้ ทำไม ทำไม ทำไมอ่ะ ทำไมยิงไม่ได้อ่ะ กระสุนอ่ะ เฮ้ยมีซื้อสินค้าได้ เราก็ไม่เคยลองซื้อสินค้า โซ่เกี่ยวเหรอ สนามกลืนกินเหรอ เอานี่ดี ช็อตไฟฟ้า เอาอันนี้หมดแล้ว โซ่เกี่ยวแล้วเราต้องเอาใช้ปะ ออร่าประชิด ออร่าประชิดเอาซื้อ เก็บเกราะ ไม่เอา เอาระเบิดเมื่อเข้าตาโจร เอาดิ <laughs> กระสุนทะลุเกาะ เอ้า ตายเฉยมัวแต่ซื้อของ <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ย
I'm getting serious now.
ยืนซื้อของแบบชิลๆ ถ้าเป็น อันอื่นนี่คงแบบ report ข้าพเจ้าไปเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากยืนนิ่งเกิน ยืนนิ่งจัดอะล่ะ เราอยู่แผนกเป็นโล่ให้กับเพื่อน เพื่อน เป็นโล่ให้กับเพื่อน หมดแล้ว เพื่อนหมดแล้ว ถอย ถอยดิ ยิงแอบยิงแอบยิง คือฝั่งเรานี่เข้ามาบวกอยู่เรื่อย เราว่านะ เดี๋ยวเราต้องโดนหลอยหลังแน่นอน <laughs> เข้ามาสักขนาดนี้ บ้าไปแล้ว ทำไมเขายิงไม่ตายอ่ะ ทำไมเขาหนาอ่ะ เย่ เย่แล้วฉัน เย่แล้วฉัน วิ มีตังเยอะอ่ะ มีตังเยอะกลับบ้านแป๊บ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถูกยิง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถูกยิง
Winning, one of my few natural talents.
<laughs> Victory เฉย วิ่งหนีตายกับซื้อของนานนะคะทุกคน game ก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆ
Control your breathing.
ถ้าเกิดใครชอบเกมแนว ที่แบบว่า ต่อสู้กันประมาณนี้นะคะ นะ ก็ อยู่ข้างล่างสุดเลย <laughs> ดูมีคะแนนเขามีคะแนนด้วย MVP ทำได้ 11 แต้มอ่ะ เราทำได้น้อยสุดเลยนะคะ โอเค มาดูสิว่ามีหมวดหมู่อะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มีของแจกด้วย นี่มี EXP นะคะ 3,000 แล้วก็มี อันนี้คืออะไรอะ ตาประทับ 200 เป็นสกุลเงินก็คือ เหมือนแจกเพชรแจกเหรียญทองอะไรประมาณนี้แหละเพื่อนๆ นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เข้ามาเล่นก่อนเนี่ย แน่นอนว่าเกมสไตล์นี้มันจะมีของแจกเรื่อยๆนะคะ เกิดใครมาเล่นก่อนก็อาจจะได้ของเยอะกว่าคนอื่นๆอีกสักนิดสักหน่อยนะคะ มีบัตรผ่านนะคะ นี่ปลดล็อกบัตรผ่าน Advance ก็จะได้ นี่ด้วย skin ของน้องคนนี้เนาะ แล้วก็มีภารกิจต่างๆนะคะ ให้เราทำ ภารกิจรายวันรายสัปดาห์ ภารกิจที่เป็นของบัตรผ่านอะไรพวกนั้นอีกนะ แล้วก็มีฐาน Data อันนี้จะเป็นการสุ่มเนาะ ดูซิว่าเรามีบัตรสุ่มอะไรบ้างหรือเปล่า เรามีอยู่บัตร หนึ่งนะอันเนี้ย
All's quiet. All clear tonight.
สุ่มตู้ไหนได้บ้าง อ๋อมี2ตู้ มี skin doll กับ skin อาวุธ แล้วไอ้ตัวละครนี่เราจะได้เพิ่มจากไหนนะ เนี่ยพวกอย่างเงี้ย ไปรับก็คือ ต้อง เติมเงินนะคะ นี่อย่างนี้ก็คือเติมเงินเนาะ อันนี้ล่ะ ไปรับ เปิดการเช็คอิน อ๋อ มันจะมีทั้งตัวละครที่ได้รับฟรีนะคะ หลากหลายตัวเหมือนกัน แล้วก็ skin ต่างๆด้วยนะคะรางวัลล็อกอินนะ ประมาณนี้พวกนี้ มีเสบียงอาวุธแจกด้วย มีป้ายรวมพล ก็จะเป็นเหมือนฉายาเนาะ อะไรประมาณนี้ เอ้ย มี skin อาวุธด้วยนะ ติดตามโซเชียลก็ได้บัตรสุ่มอีก นี่เลย ตัวละครน่ารักมากอะ ส่วนควบคุมหลักนี่ไงตัวละคร แล้วก็พวก skill ต่างๆของแต่ละตัวนะคะ ก็สามารถมาดูได้ว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมีจุดเด่นอะไรยังไงนะคะ การโจมตีการถืออาวุธนี่เป็นแบบไหน นี่โอ้ค่อนข้างละเอียดเลยแล้วดีมากเลยที่เป็นภาษาไทยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเกมแนว TPS นะคะ ก็สามารถโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะคะ ก็คือ ไม่ใช่แบบ first person นะ มันจะไม่ค่อยเวียนหัวเกมนี้ก็เล่นได้แบบชิลๆเลยสำหรับใครที่แบบว่าเป็น motion sickness แบบเรานะคะ ตั้งค่าจอกันนิดนึงนะคะ ก่อนเล่นเนี่ยมันจะมีตั้งแกนไวความไวแกน x แกน y อะไรแบบนี้ได้เพื่อนๆ ความไวในการเล็งแล้วก็พวก speed ต่างๆนะคะ ตั้งค่ากันก่อนเล่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยเวียนหัวเท่าไหร่นะคะ ช่องทางการดาวน์โหลดเราลงไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่สนับสนุนช่องเรามาตลอดนะคะ แล้วก็ทุกคนที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมดูคลิปของเราด้วยนะคะ พูดคุยกันได้ทางช่องคอมเมนต์ข้างล่างเลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย